สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนทาง YouTube หลักกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะเมื่อนี้นะคะกลับมาพบกับเซลแคทเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้แคทเอาใจสาวกนิสสันกันเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อนี้นะคะ เช่นเคยเลยนะคะอยู่ที่ร้านสนุกคาร่มเกล้าร้านอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าอยู่จังหวัดกทมนะคะลูกค้าสาวกนิสสันห้ามพลาดนะคะลูกค้าเนาะ เมื่อนี้นะคะร่วมให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ สีขาว สีเทานะคะลูกค้าแล้วก็สีแดง รถสวยๆนะคะลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะ สวยจัดเป็นรถปี19นะคะ เดี๋ยวมาเมืองเจ้าสีขาวกันก่อนนะคะลูกค้าเจ้าสีขาวนะคะ เป็น Nissan Navara 2.5 E Black Edition เป็นรถปี 19 ราคาตั้งขายเพียง 449,000 บาทนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยด้านหน้าเนาะนี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟบ่แตกบ่หักค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ2คูณ5สภาพสวยๆเลยนะคะ สีขาว ตัดด้วยสีดำสวยจัดเลยนะคะลูกค้าเนาะเมืองเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าสิเป็นดอกยางล้อแม็กนะคะลูกค้าแม็กสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้ายางเป็นปีเดียวกันกับตัวรถออกรถกับเซลแคทนะคะ แถมฟรีเปลี่ยนยางให้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง4เซนนะคะ สุ่มล้อสวยๆบันไดแน่นๆหนาๆค่ะลูกค้ากระจกนะคะ สภาพสวยๆค่ะ สีดำตัดกันกับสีขาวเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจก เบ้าจับนะคะ ประตูนี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องสีดำสวยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวไปเมืองภายในนะคะ เจ้า Nissan Navara นะคะ เป็นรถแคปนะคะ สภาพสวยนะคะ แคปสามารถเปิดได้นะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะภายในนะคะลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆนะคะ นี่เดินได้ด้วยสีส้มสภาพสวยแบบนี้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเบาะบ่มีขาดนะคะลูกค้าได้เป็นเกียร์ manual นะคะ เจ้าตัวนี้เนาะเดี๋ยวมาเมืองเบาะค่ะ สภาพสวยจัดเลยนะคะ นี่เบาะบ่ยุบนะคะลูกค้า เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้ามีหน้าจอกล้องถอยพร้อมนะคะ ได้เป็นแอร์บิดนะคะลูกค้าเกียร์ manual นะคะลูกค้าหัวเกียร์สวยๆงามๆเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เจ้าตัวนี้ได้เป็น push start นะคะพ่อแม่พี่น้องเลขไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะลูกค้า คุ้มค่าคุ้มราคาเลยค่ะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยนะคะลูกค้าเนาะ นี่ค่ะหนาเลื่อนไม้สวยๆนะคะ ลูกค้ามือเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ไมล์อยู่ที่34,000กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ไม่เดิมไม่แท้แน่นอนนะคะ มีกล้องถอยพร้อมนะคะ ลูกค้ามึงเลยค่ะหูสภาพสวยๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะ สวยจัดเลยพ่อแม่พี่น้องราคาเพียง 449,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ามึงเลยค่ะ กุญแจสภาพสวยๆนะคะ นี่แผงประตูนะคะบ่มีริ้วรอยนะคะลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้นะคะโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆนะคะ การันตี warranty เลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะลูกค้าเนาะแคปสามารถเปิดได้เดี๋ยวมาเมืองค่ะลูกค้า นี่เลยค่ะ หัวน็อตนะคะลูกค้าต่างๆบ่มีการแกะการไขนะคะรถสภาพเดิมๆรถสามารถตรวจสอบเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะลูกค้ามีแอร์หลังนะคะ สภาพสวยๆของผู้โดยสารนะคะ สะอาดสะอ้านเพดานต่างๆนะคะ สวยจัดเลยนะคะลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหาหรือว่าเป็นสาวกนิสสันนะคะ ต้องจัดเลยนะคะห้ามพลาดนะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าสติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ Black Edition เนาะสภาพสวยจัดเลยลูกค้าสภาพสวยๆเท่ๆหล่อๆแบบนี้ ไฟนะคะ สภาพสวยนะคะพ่อแม่พี่น้องบ่มีริ้วรอยนะคะ นี่กันชนต่างๆนะคะลูกค้าสภาพสวยๆเลยค่ะ นี่มีเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังนะสภาพสวยๆเดี๋ยวมาเมือง liner ค่ะ นี่นะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะสภาพสวยๆการันตี warranty เลยนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะคะ สีขาวสีสวยๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเมืองนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเนาะโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างนะคะนิสสันสีขาวไปต่อเจ้าสีเทาลูกค้าเนาะเขาเอิ้นสีเทาอีหยังก่อนนี่สีสวยเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่ด้านหน้านะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ ไฟนะคะ เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เงาเงางามๆเลยพ่อแม่พี่น้องเป่าไฟตัดหมอกพร้อมใช้งานนะคะ ออปชันทุกอย่างครบเลยของเจ้านิสสันเจ้าตัวนี้นะคะ เป็นเจ้า Nissan Navara 2.5E Black Edition คือกันนะคะ ราคาตั้งขายเพียง 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้ารถปี 19 สีสวยๆแบบนี้ล้อแม็กสวยๆนะคะ เดี๋ยวไปเมืองเลยค่ะกระจกนะคะ สภาพสวยค่ะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจก เจ้าตัวนี้นะคะ คิ้วกันสาดติดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ภายในนะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังนะคะ ลูกค้าเนาะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะเจ้าตะกองเพิ่นมาเจ้าของคนเดิมเพิ่นรักษาดีแม่นบ่สภาพสวยเลยพ่อแม่พี่น้องนะคะ นี่เบาะนะคะเบาะหนังนะคะ สภาพสวยๆเดินได้ด้วยสีแดงๆนะคะสวยๆเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ เจ้าตัวนี้เนาะ ไมล์อยู่ที่60,000กว่าเท่านั้นนะคะลูกค้าไมล์หลักหมื่นคุ้มจัดเลย สภาพน้องป้ายแดงนะคะลูกค้าเนาะสภาพสวยๆนะคะ ได้เป็นเกียร์ manual นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ สวยจัดนะคะ เป็น ออโต้ปุ่ม push start คือกันนะคะลูกค้านี่เลยค่ะ มีแอร์หลังนะคะ นี่ภายในนะคะ แคปสามารถเปิดได้นะคะ ของผู้โดยสารตรงแคปเนาะพ่อแม่พี่น้องกับสภาพสวยเพดานสวยๆรับประกันโครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ เปรียบเสมือนน้องป้ายแดงเลยพ่อแม่พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดนะคะบ่ต้องห่วงนะคะ มีพี่ๆไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะ นี่เลยค่ะ สีสวยๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องเจ้าตัวนี้เนาะสติกเกอร์นะคะ Black Edition นะคะลูกค้าเนาะสภาพสวยนะคะพร้อมใช้งาน ไฟบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้ากันชนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบค่ะเดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้าเนาะ นี่นะคะ สวยจัดเลยพ่อแม่พี่น้องกล่องทุงกล่องถอยมีครบครบเนาะ นี่ ราคาบ่ถึง500,000พ่อแม่พี่น้อง469,000 บาทไลเนอร์สภาพสวยๆนะคะลูกค้าการันตี warranty โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน มีการันตีทางร้านให้อีกนะคะพ่อแม่พี่น้อง 30 วันนะคะ มีบริการ service นะคะลูกค้า ฟรีเลยค่ะฉุกเฉินนะคะ 1 ปีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แถมให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ รถสวยแบบนี้บริการใส่ใจแถมให้พ่อแม่พี่น้องทุกอย่างนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจัดเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะขับฟรีไปเลยเลยนะคะ90มื้อนะคะ ต่อไปนะคะมึงเลยค่ะ สีเทาลูกค้าท่านใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างหรือว่าแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้ ต่อไปนะคะพลาดบ่ได้เลย เจ้าสีแดงดำพ่อแม่พี่น้อง สวยจัดนะคะ เป็น Nissan Navara 2.5e Black Edition คือกันนะคะพ่อแม่พี่น้อง ปี 19 ราคาตั้งขายเพียง 459,000 บาทลูกค้าสภาพสวยๆนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟเงาเงางามๆแบบนี้เลยค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะสองคุณาพร้อมใช้งาน รถบ่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเค็มใดๆทั้งสิ้นนะคะ การันตี warranty เลยนะคะ ลูกค้ามึงเลยค่ะล้อแม็กยางสภาพสวยๆนะคะ แม็กสีดำแม็กบ่แตกบ่หักนะคะลูกค้าซุ้มล้อนะคะ เดิมๆจากโรงงานโตโชคเดิมๆนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขบันไดคางนะคะลูกค้าสภาพสวยๆนะคะมึงเลยตัดหน่วยสีสมอิดนี่ สภาพสวยๆสวยจัดเลยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างนี่ 2.5 นะคะ มึงเลยพ่อแม่พี่น้องเครื่องยนต์เนาะสติกเกอร์ต่างๆ ครบนะคะ นี่คิ้วกันสาดติดมาให้พ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งคนขับฝั่งแคปเนาะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยสมบูรณ์แบบลูกค้าไม่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะหนังเช่นกันนะคะ นี่เดินด้ายตะเข็บสีส้มพ่อแม่พี่น้องแบบว่าเบาะคล้ายๆแบบคล้ายๆแบบทรงสปอร์ตในนิดนึงเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเบาะนะคะ สภาพสวยๆตึงๆแน่นๆหนาๆลูกค้า นี่สภาพสวยจัดนะคะลูกค้าการันตีวารันตีเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงแน่นอนค่ะ ไมล์อยู่ที่ 30,000 กว่ากิโลเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยๆรถปี19ตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องสาวกนิสสันแน่นอนค่ะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีหน้าจอกล้องถอยได้เป็นเกียร์ manual พ่อแม่พี่น้องเนาะเกียร์สวยๆนะคะ นี่ภายในนะคะสะอาดสะอาดเก็บงานสปาพร้อมขายให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะนี่ค่ะ ห้องผู้โดยสารตรงแคบเนาะพ่อแม่พี่น้องมีผ้ายงผ้ายางนะคะลูกค้า มีเหมือนให้พ่อแม่พี่น้องแล้วบ่ต้องไปเฮ็ดหยังเพิ่มเติมนะคะอย่างที่เซลแคทบอกเลยนะคะออกรถกับร้านสนุกค่านะคะคุ้มค่าคุ้มราคาเปรียบเสมือนน้องป้ายแดงตัวเพทุกอย่างนะคะลูกค้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยรับประกันโครงสร้างเดิมๆนะคะลูกค้าหัวน็อตนะคะมึงเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวยๆนะคะเดิมๆโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานนะคะการันตีวารันตีแคปสามารถเปิดได้นะคะรถสวยๆแบบนี้สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ นี่สติกเกอร์นะคะครบๆนี่เลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไฟท้ายนะคะบ่แตกบ่หักกันส้นนะคะนี่บันไดหลังเนาะสภาพแน่นๆหนาๆเดิมๆจากโรงงาน มีกล่องถอยนะคะโลโก้ทุกอย่างนะคะเดิมๆค่ะ นี่ ไลเนอร์นะคะพ่อแม่พี่น้องสภาพสวยๆแบบนี้นะคะสวยจัดเลยพ่อแม่พี่น้อง แบบลูกค้าต่างจังหวัดเนาะอยากได้แบบเครื่อง 2,500 นะคะหรือว่าอยากได้แบบเครื่องใหญ่ๆแนะนำเลยค่ะเจ้านิสสันนะคะสวยจัดนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เครื่องอึกแบบว่าบึกบึนเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ 2.5 โอ้ยสวยๆแบบนี้พ่อแม่พี่น้องราคาตั้งขายแค่400,000 กว่าเท่านั้นนะคะลูกค้าสีสวยๆได้รถปีใหม่ไม่หน่อยตอบโจทย์พ่อแม่พี่น้องแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะหรือว่าเป็นสาวกนิสสันนะคะลูกค้าอยากได้รถนิสสันไว้ใช้งานโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างนะคะหรือว่ามาเมืองรถได้เลยนะคะที่ร้านสนุกค้าลมเก้าร้านสยุตรงข้ามกับบิ๊กซีลมเก้าถนนหลักลมเก้าอยู่จังหวัดกทมนะคะลูกค้าแวะเวียนเขามาหาเซลแคทได้เลยนะคะเดี๋ยวพามึงรถนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีประวัติดีจะเต็มฟรีดาวน์บ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะขับฟรีไปอีกค่ะ90 วันนะคะไปผ่อนอีกที่ปี 67 นะคะรถสวยๆแบบนี้นะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะพี่น้องอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะอยู่ในประเทศไทยนะคะบ่ต้องห่วงเลยมีพีไฟแนนซ์แล้วไปเซ็นเอกสารลูกค้าเตรียมเอกสารสำนันนะคะ มีรถสไลด์นะคะบริการส่งรถให้พ่อแม่พี่น้องถึงหน้าบ้านนะคะลูกค้าเนาะรถสวยๆแบบนี้รถคุณภาพเกรด A นะคะการันตีวารันตีนะคะโครงสร้างทุกอย่างเดิมๆแน่นอนนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเซลแคทบอลผิดประการใดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube และกับพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เซลแคทในเด้อแล้วก็เป็นกำลังใจ ให้พี่ๆทีมงานสนุกค่านะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนิสสันสวยจัดเลยพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมโทรมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เซลแขกก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย